เอาเข้าเตาอบแล้วเพื่อนๆ อบ200นะ แกซื้อมาจากในเมืองสำเร็จรูป มันเหมือนใน อะไรนะ โอ้ยตฟินดาริง อ๋อมันคือครัวซองเพื่อนๆครัวซองหรือ ครัวซองก็ไม่รู้นะ สวยงามมากเลยค่ะ ป้าชอบกินนะ เพราะอยากทำให้ค่ะสี่คนละ3 ชิ้นก่อนเพื่อนๆ <laughs> 3 ชิ้นก่อนค่ะ ป้าหิวเพื่อนๆ <coughs> กินก่อนแก
Är de varm?
งั้นตะวัน บ่ายโมง 50เพื่อนๆได้ดื่มกาแฟอีกแก้วหนึ่ง นี่แฟนเขาเก็บไว้ใส่กล่องกินพรุ่งนี้ ไปเที่ยวไทยนะเพื่อนๆ ไปเที่ยวไทยกับหนุ่มป้าเพิ่งจะติดตาม ป้าก็ไปเที่ยวเมืองไทยไม่ทั่วถึง ถักเสื้ออีก จวนจะเสร็จแล้วค่ะ ป้าบอกให้แกสอนทำกับข้าว
Ja, men långt det där. Ja.
มีปลานะวันนี้ สุดท้ายแกก็ไม่ให้ป้าทำเพื่อนๆ แกทำเอง อ๋อดูฮอมันคานันเวตามิน แกผสมป้าเป็นคนทอดเพื่อนๆ นี่ป้าจะทำใส่ หัวหอมนะ อาหารฝรั่งกับเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ เลยให้พ่อใหญ่เอาปลาไว้ ป้าได้อ่อม หน่อย อ่อมปลาหน่อยนึง สุกแล้ว ป้าว่าใส่ไข่ด้วยลูกนึงมันก็จะดีนะ เอาไข่มาใส่ก่อน ป้าว่าก็จะได้คนดี ใส่พริก ทำเป็นสีสันหน่อยเพื่อนๆ <laughs> ป้าเอาสีสันไว้ก่อนนะ ดูสวยงามก่อน นี่กับข้าวฝรั่งค่ะ เดี๋ยวป้าจะอ่อมปลานะเพื่อนๆ เอาบอกให้พ่อใหญ่เอาไว้หน่อย จริงๆแล้วปลาเนี่ยเขากินกับไวน์ขาวนะครับเพื่อนๆ แต่ป้าชอบกินไวน์แดง ไม่เลือก อ่อม ปลา ป้ากินข้าวยังไม่ทันเสร็จ แกล้างจานไว้รอแล้วค่ะ ฝรั่งล้างจานก็จะทำอย่างนี้นะคะ จะใส่แฟบไปในอ่างแล้วก็จะเปิดน้ำไว้อย่างนั้นนะเพื่อนๆ มันสิ้นเปลืองไหม แต่ป้าล้างจะล้างแบบของไทยเรานะ พอล้างน้ำไอ้นี้เสร็จแล้วก็จะกองไว้ แล้วค่อยมาล้างน้ำไอ้สะอาด นี่เขาทำทีละใบทีละใบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ประเพณีเขาเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวป้าต้องรีบกินไม่งั้นแกก็นั่งรอจาน ป้า กินหมด ถ้าป้ากินไม่หมดแกก็ยืนรอนะครับเพื่อนๆ ยืนรอให้ป้ากินให้หมด ต้องรีบกินป้ากินข้าวช้า กับข้าวกินไม่หมดแกก็เก็บใส่กล่องไว้เพื่อนๆ แกเป็นคนเรียบร้อย ป้าก็นั่งชิวๆอยู่นี่แหละ